อุ้ยอันนี้ตูมสวยมากเลย นี่ อุ้ยตื่นเต้นเพื่อนๆนี่อีกสองดอกใหญ่มากเมื่อวานไม่เจอ นี่น้ำท่วมนี่กองเห็ดเราอยู่ตรงนี้นะ มีอีกไหม เมื่อวานนี้มาเปิดดูไม่มีนะ มีตุ่มเล็กๆโอ้โหวันนี้เพื่อนๆดูอู้ เมื่อวานไม่มีเลยนะดูวันนี้เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆโอ้โห พัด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 ใหญ่มากเมื่อวาน นี่น้ำท่วมนี่กองเห็ดเราอยู่ตรงนี้นะ มีอีกไหม เมื่อวานนี้มาเปิดดูไม่มีนะ มีตุ่มเล็กๆโอ้โหวันนี้เพื่อนๆดูอู้ เมื่อวานไม่มีเลยนะดูวันนี้เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆโอ้โห พัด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  ใหญ่มากเมื่อวานเผื่อมีเพื่อนๆนู่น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 อู้ ไอ้กว่าฝ่ามืออีกนะคะนี่ อันนี้อีกโอ้ยเมื่อวานไม่เห็นเลยลูกทำไมไม่บอกกัน นี่ โอ้ สามใหญ่กว่าฝ่ามือเหมือนเดิม นี่ให้ดูชัดๆเลย ดอกนี้อีกดอกนึงแรกโอ้โห จะใหญ่ไปถึงไหนลูก เพื่อนๆเอ้ย เก็บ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  โอ้ โห โอ้ยอันนี้ตูมสวยมากเลย นี่ โอ้ยตื่นเต้นเพื่อนๆนี่อีกสองดอกใหญ่มากเมื่อวานไม่เจอ ไหนนอ ไหนนอปิดปิดปิด โอ้ยเพื่อนๆนี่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  อุ้ยอันนี้สามดอกอันนี้สามดอก นี่ฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือเราซะอีก เอาเอาอย่างนี้เลยนี่ ใหญ่มากหนึ่งดอกก็พอแกงพอนี่ฝ่ามือนะเอาชัดๆเปรียบเทียบชัดๆเลยนี่ นี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีกนี่เพื่อนๆนี่ ไม่มิดเลยนี่ โอ้โห กว่าฝ่ามืออีกนะคะนี่ อันนี้อีกโอ้ยเมื่อวานไม่เห็นเลยลูกทำไมไม่บอกกัน นี่ โอ้ สามดาว ไว้นี่ไว้นี่ไว้นี่เพื่อนๆมาเก็บเห็ดฟางด้วยกันนะนี่ ดอกนี้อู้ใหญ่เหมือนกันนี่ นี่วางไว้ อู้ใหญ่ นี่ฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือเราซะอีก เอาเอาอย่างนี้เลยนี่ ใหญ่มาก หนึ่งดอกก็พอแกงพออีกเผื่อมีเพื่อนๆนู่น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 อู้ อันมาดูนะคะไม่มีมีแค่ดอกเดียวที่เก็บให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆดูดอกนี้อู้บานหมดแล้ว อู้นี่ สวยงามมาก ปิดปิดปิด เผื่อเขาออกอีก ไปอยู่ด้วยกันกับครอบครัวนะลูกมีอีกไหมนี่ มีอีกแรกโอ้โห จะใหญ่ไปถึงไหนลูก เพื่อนๆเอ้ย เก็บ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  โอ้โหนี่ดูฝ่ามือนะนี่ ใหญ่มาก ดูฝ่ามือใหญ่มากเพื่อนๆอู้ยังมีตุ่มเล็กๆอีกนี่ อุ้ยไปดูที่อื่นอีก เก็บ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  ป่นเห็ดจ้าวันนี้ ได้หนึ่งกองใหญ่เพื่อนๆเอาไปป่นเห็ดนะคะกินนะคะวันนี้จะเอาไปป่นอีกวันนั้นป่นอร่อยมาก ปิดปิดไว้ เมื่อวานดูไม่มีเลยนะคะนี่เพื่อนๆวันนี้ได้เก็บแล้วมาเก็บกันเลยจ้า อุ้ยเมื่อวานฝนตกหนักเพื่อนๆดู น้ำตรงนี้ท่วมนะคะนี่น้ำนี่อุ้ยป่นเห็ดป่นเห็ดป่นเห็ดอีกแล้ววันนั้นป่นอร่อยมาก เก็บเลย อู้ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเลยเพื่อนๆว่ามันใหญ่แค่ไหนนี่ดอกนะ นี่ฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือเราซะอีก เอาเอาอย่างนี้เลยนี่ ใหญ่มาก หนึ่งดอกก็พอแกงพอแตกโอ้โห จะใหญ่ไปถึงไหนลูก เพื่อนๆเอ้ย เก็บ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  โอ้ โหมีตุ่มเล็กๆอีกเยอะเลยเพื่อนๆไม่คิดว่าโอ้อันนี้สองดอกอันนี้สองดอก นี่ กองไว้ก่อนกองไว้ก่อน นี่แหละปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้นแหละเพื่อนๆไม่คิดนะคะว่ามันจะเกิดเพราะครั้งนี้ลองปลูกเป็นครั้งที่เพื่อมีเพื่อนๆนู่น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 อู้ ทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้นจะให้ดูอะไรนี่เห็ดฟาง เมื่อวานมาเก็บได้ดอกหนึ่งดูวันนี้ไม่ใช่มีแค่นี้นี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือเหมือนเดิม นี่ให้ดูชัดๆเลย ดอกนี้อีกดอกนึงนี่มันยังมีตุ่มเล็กๆอีกนะคะนี่ เกิดอีกแน่นอนปิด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  โอ้โหไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ เก็บดอกต่อไปเลยเพื่อนๆนี่ดอกใหญ่มากอีกเผื่อมีเพื่อนๆนู่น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 อู้ กินนะคะวันนี้จะเอาไปป่นอีกวันนั้นป่นอร่อยมาก ปิดปิดไว้ใหญ่กว่าฝ่ามือเหมือนเดิม นี่ให้ดูชัดๆเลย ดอกนี้อีกดอกนึงนี่ดูฝ่ามือนะนี่ ใหญ่มาก ดูฝ่ามือใหญ่มากเพื่อนๆอู้ยังมีตุ่มเล็กๆอีกนี่ อุ้ยไปดูที่อื่นอีกเผื่อมีเพื่อนๆนู่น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 อู้ อันมาดูนะคะไม่มีมีแค่ดอกเดียวที่เก็บให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆดูดอกนี้อู้บานหมดแล้ว อู้แตกโอ้โห จะใหญ่ไปถึงไหนลูก เพื่อนๆเอ้ย เก็บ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  โอ้ โหเอา ไว้นี่ไว้นี่ไว้นี่เพื่อนๆมาเก็บเห็ดฟางด้วยกันนะนี่ ดอกนี้อู้ใหญ่เหมือนกันนี่ นี่วางไว้ อู้ใหญ่ นี่น้ำท่วมนี่กองเห็ดเราอยู่ตรงนี้นะ มีอีกไหมนี่ เมื่อวานนี้มาเปิดดูไม่มีนะ มีตุ่มเล็กๆโอ้โหวันนี้เพื่อนๆดู กินนะคะวันนี้จะเอาไปป่นอีกวันนั้นป่นอร่อยมาก ปิดปิดไว้นี่ สวยงามมาก ปิดปิดปิด เผื่อเขาออกอีก ไปอยู่ด้วยกันกับครอบครัวนะลูกมีอีกไหมนี่ มีโอ้โห นี่แดด นี่มาอยู่ด้วยกันนะลูกรวมกองรวมกัน ดู นี่ เพื่อนๆอันนี้ก็ใหญ่มากนี่ไม่นอ ไหนเนาะปิดปิดปิด โอ้ยเพื่อนๆนี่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  อุ้ยอันนี้สามดอกอันนี้สามดอก นี่ฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือเราซะอีก เอาเอาอย่างนี้เลยนี่ ใหญ่มากหนึ่งดอกก็พอแกงพอใหญ่กว่าฝ่ามือเหมือนเดิม นี่ให้ดูชัดๆเลย ดอกนี้อีกดอกนึงดอก นี่ กองไว้ก่อนกองไว้ก่อน นี่แหละปลูกอะไรก็ได้กินนั้นแหละเพื่อนๆไม่คิดนะคะว่ามันจะเกิดเพราะครั้งนี้ลองปลูกเป็นครั้งแรกโอ้โห จะใหญ่ไปถึงไหนลูก เพื่อนๆเอ้ย เก็บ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  โอ้โห นี่ฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือเราซะอีก เอาเอาอย่างนี้เลยนี่ ใหญ่มาก หนึ่งดอกก็พอแกงพอกินนะคะวันนี้จะเอาไปป่นอีกวันนั้นป่นอร่อยมาก ปิดปิดไว้นี่ดูฝ่ามือนะนี่ ใหญ่มาก ดูฝ่ามือใหญ่มากเพื่อนๆอู้ยังมีตุ่มเล็กๆอีกนี่ อุ้ยไปดูที่อื่นอีกโอ้ นี่แดด นี่มาอยู่ด้วยกันนะลูกรวมกองรวมกัน ดู นี่ เพื่อนๆอันนี้คือใหญ่มากนี่อู้ เมื่อวานไม่มีเลยนะดูวันนี้เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆโอ้โห พัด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 ใหญ่มากเมื่อวาน เก็บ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  ป่นเห็ดจ้าวันนี้ ได้หนึ่งกองใหญ่เพื่อนๆเอาไปป่นเห็ดนะคะเอา ไว้นี่ไว้นี่ไว้นี่เพื่อนๆมาเก็บเห็ดฟางด้วยกันนะนี่ ดอกนี้อู้ใหญ่เหมือนกันนี่ นี่วางไว้ อู้ใหญ่นี่มันยังมีตุ่มเล็กๆอีกนะคะนี่ เกิดอีกแน่นอนปิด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  โอ้โหไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ เก็บดอกต่อไปเลยเพื่อนๆนี่ดอกใหญ่มากอู้ เมื่อวานไม่มีเลยนะดูวันนี้เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆโอ้โห พัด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  ใหญ่มากเมื่อวานนี่ฝ่ามือนะเอาชัดๆเปรียบเทียบชัดๆเลยนี่ นี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีกนี่เพื่อนๆนี่ ไม่มิดเลยนี่ โอ้โห นี่ฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือเราซะอีก เอาเอาอย่างนี้เลยนี่ ใหญ่มาก หนึ่งดอกก็พอแกงพอใหญ่กว่าฝ่ามือเหมือนเดิม นี่ให้ดูชัดๆเลย ดอกนี้อีกดอกนึงนี่มันยังมีตุ่มเล็กๆอีกนะคะนี่ เกิดอีกแน่นอนปิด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  โอ้โหไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ เก็บดอกต่อไปเลยเพื่อนๆนี่ดอกใหญ่มากดอกนี่เต็มตะกร้าเลยนะคะนี่ นี่ใหญ่เหมือนกันนี่ ฝ่ามือดอกนี้สุดยอด นี่อีกนี่อีกนี่โอ้ มันใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะนี่ อันนี้อีกโอ้ยเมื่อวานไม่เห็นเลยลูกทำไมไม่บอกกัน นี่ โอ้ สาม นี่น้ำท่วมนี่กองเห็ดเราอยู่ตรงนี้นะ มีอีกไหมนี่ เมื่อวานนี้มาเปิดดูไม่มีนะ มีตุ่มเล็กๆโอ้โหวันนี้เพื่อนๆดู นี่น้ำท่วมนี่กองเห็ดเราอยู่ตรงนี้นะ มีอีกไหมนี่ เมื่อวานนี้มาเปิดดูไม่มีนะ มีตุ่มเล็กๆโอ้โหวันนี้เพื่อนๆดู นี่ฝ่ามือนะเอาชัดๆเปรียบเทียบชัดๆเลยนี่ นี่